ลงทุนศาสตร์ PODCAST PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST รายการที่จะชวนทุกคนมาพัฒนาความรู้ด้านการเงินและการลงทุนไปด้วยกันวันนี้นะครับก็มีหลายคน request เข้ามาว่าพี่ ทำเสียงถอนหายใจติดไปหรือเปล่านะก็ราคาหุ้นมันตกมากเลยนะครับขาดทุนเยอะนะก็อยากให้พี่ช่วยพูดอะไรให้เป็นแนวคิดหรือเป็น ภาพสร้างความเข้าใจหน่อยนะทำให้ผมสบายใจนิดนึงกับการถือหุ้นที่ตกหนักๆนะครับก็ความจริงเนอะผมก็ พูดเรื่องนี้มาเยอะมากนะครับอยากใช้คำว่าพูดเขียนดีกว่าเพราะว่าตลอดระยะเวลา5ปีที่ทำลงทุนศาสตร์มานะครับก็ตลาดหุ้นมันตกมาหลายต่อหลายครั้งมากแล้วนะครับผมก็จะเขียนตลอดแต่ก็วันนี้ก็จะกลับมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วกันว่าโดยส่วนตัวผมมีเทคนิคยังไงในการฟื้นฟูความเชื่อมั่นของตัวเองกลับมานะครับหลังจากที่ขาดทุน จากตลาดหุ้นอย่างหนักนะครับก็หลายคนน่าจะเคยได้ยินเรื่องราวของผมนะครับว่าผมเคยขาดทุนหุ้นตัวหนึ่งเนี่ยสูงที่สุดคือ30ล้านนะครับก็ถือไว้ซื้อไว้20ล้านนะครับราคาหุ้นเนี่ยขึ้นไป มูลค่าพอร์ตรวมของผมเนี่ยเป็น50ล้านในตัวนั้นตัวเดียวนะครับแล้วก็ไม่ได้ขายราคาหุ้นก็ตกมาเรื่อยๆนะครับผมเอามาขายเอาตอน20ล้านอ่ะก็คือขายเท่าทุนอ่ะเอาง่ายๆแล้วก็ขาดคือเอาก็ขาดทุนใช้คำว่าขาดทุนกำไรก็ได้นะครับแต่เป็นนักลงทุนอ่ะมันต้อง mark to market เนอะหมายถึงว่ามีโอกาสขายตอนนั้นไม่ขายก็เหมือนขาดทุนนั่นแหละนะครับก็เงินหายไป30ล้านแหละนะครับก็เยอะมากนะครับพอจะ กินหรูอยู่สบายไปได้ตลอดชีวิตนะครับแต่ก็ผ่านไปแล้วนะครับช่วงเวลานั้นก็เป็นช่วงเวลาที่แย่มากสำหรับชีวิตผมนะครับเพราะว่ามันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ ชิงชังนะครับแล้วก็รังเกียจตัวเองผิดหวังในตัวเองโกรธตัวเองนะครับว่าเฮ้ยทำไมเราทำได้ขนาดนี้เลยเหรอนะครับเราเป็นไปได้ขนาดนี้เลยเหรอนะครับมันก็ เป็นความผิดหวังแล้วก็เสียใจกับตัวเองมากกว่านะครับตอนนั้นเนี่ยผมไม่ค่อยกล้าจะลงทุนเลยมันก็เหมือน snake bite effect เนอะทำอะไรก็กลัวพลาดไปหมดนะครับก็ค่อนข้างจะขยงตลาดพอสมควร สิ่งที่ผมทำนะครับก็หลักๆก็จะแบ่งไปเป็น4อย่างนะครับเป็นขั้นตอนด้วยกันนะครับอย่างแรกก็คือกลับมาเริ่มต้นจากอะไรเล็กๆก่อนนะครับคือการจะกลับไปวิเคราะห์หุ้นแบบละเอียดยิบแล้วก็สั่งซื้อหุ้นไม้ละ5ล้าน10ล้านน่ะมันใจมันไม่พร้อมนะครับสิ่งที่ผมทำก็คือเริ่มกลับมาทำอะไรเล็กๆน้อยๆให้รู้สึกว่าสำเร็จก่อนซึ่งอันเนี้ยผมแนะนำว่าเน้นไปที่ process มากกว่า result นะครับเพราะว่า เน้นว่าทำอะไรให้สำเร็จที่ผลสำเร็จมันได้มาโดยขึ้นกับ process โดยตรงเช่นฟัง Opp Day นะครับอ่านหุ้นวิเคราะห์งบคือทำแล้วก็ได้เลยอ่ะไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องไปซื้อหุ้นแล้วรอตลาดมันขึ้นเพราะว่าแบบนั้นมันเราอาจจะทำดีแต่ result ไม่ดีก็ได้นะครับสิ่งที่ผมทำก็คือนั่งอ่าน Opp Day นั่งดู Opp Day นะครับนั่งอ่านงบอ่าน56-1อ่านไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆฟื้นฟูความมั่นใจว่าเฮ้ยความรู้เรายังอยู่นะครับเราค่อยๆอ่านค่อยๆสะสมเราก็มีฐานความรู้ฐานความเชื่อมั่นค่อยๆกลับคืนมาตอนนั้นก็จำได้ว่าขายหุ้นไปแล้วก็ไปซื้อ Big C นะครับ Big C ตอนนั้นเนี่ยกำลังจะทำ Tender Offer นะครับก็ทำการ Arbitrage ได้กำไรมานิดหน่อยนะครับหลักไม่กี่แสนเองอะนะถ้าเทียบกับเงินต้นตั้ง20 ล้านนะครับผมทำกำไรได้หลักแสนสองแสนเองแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับการถือหุ้นไว้ก็ทำให้ผมหยุดทุรนทุรายในการจะหาหุ้นแล้วก็กลับไปนั่งอ่านหุ้นต่างๆอย่างตั้งใจนะครับก็ค่อยๆสะสมความมั่นใจจากการทำอะไรเล็กๆน้อยๆสำเร็จเช่นอ่านหุ้นวิเคราะห์งบนะครับคุยกับเพื่อนบ้างแลกเปลี่ยนความเห็นนะครับก็จะทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ อย่างที่2ที่ผมทำก็คือการกลับมาอ่านหนังสือแล้วก็ศึกษาการลงทุนมากขึ้นนะครับผมก็ take course ต่างๆนะครับแล้วก็ไปเรียนหุ้นเรียนการลงทุนอ่านหนังสือการลงทุนเยอะๆนะครับก็ช่วยทำให้เราใจเย็นลงการอ่านหนังสือการลงทุนเนี่ยมีประโยชน์มากนะครับหลายคนพูดกับผมว่า เฮ้ยแบบอ่านทำไมอ่ะไม่อ่านก็เล่นหุ้นได้นี่ก็ดูงบดูอะไรก็ลงทุนเลยไปอ่านทำไมประสบการณ์คนอื่นนะครับจริงๆแล้วการอ่านหนังสือเนี่ยมีข้อดีคือเราสามารถได้ประสบการณ์มหาศาลโดยไม่ต้องเจอเองอ่ะเหมือนเราผ่านความเจ็บปวดมากมายโดยที่เราไม่ต้องไปเจ็บเองนะครับก็นั่งอ่านเรื่องราวของวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับเรื่องของเบนจามินเกรแฮมนะครับเรื่องของ ใครอีกฟิลิปฟิชเชอร์นะครับเรื่องของปีเตอร์ลินช์อย่างเงี้ยครับ คนที่เป็นนักลงทุนระดับโลกที่เขาก็ผ่านวิกฤตผ่านความยากลำบากกันมามากมายนะครับ มันทำให้เราค่อยๆทำความเข้าใจว่าเฮ้ยจริงๆมันไม่มีใครในตลาดนี้หรอกที่หนีพ้นวิกฤตพ้นนะครับทุกคนก็ล้วนเจ็บปวดทุกคนก็เคยผ่านวันแย่ๆมาทั้งหมดเวลาเรามองเห็นตัวเองมันก็เป็นภาพที่แคบมากนะครับเราก็เข้าใจว่าโอ้โหเรานี่เป็นช่างเป็นคนที่เจ็บปวดทรมานเหลือเกินกับการอยู่ในตลาดนี้นะครับแต่พอว่าเราได้ไปเจอคนอื่นบ้างเข้าใจคนอื่นบ้างเนี่ยมันทำให้รู้ว่าโหยขนาดวอร์เรน บัฟเฟตต์อ่ะยังเคยถูกคนทั้ง Wall Street หัวเราะเยาะว่าเฮ้ยทำไมคุณไม่ซื้อหุ้น .com นะในปี 1997 คนอื่นรวยไปถึงไหนตอนไหนแล้วคุณกลับเป็นเต่าถือเงินสดแล้วก็ถือหุ้นรถไฟถือหุ้นร้านค้าปลีกทำไมนะครับไม่มีใครรู้นะครับจนกระทั่งปี 2000 ตลาดหุ้นก็ระเบิดนะครับวอร์เรน บัฟเฟตต์ก็ได้โอกาสซื้อหุ้นถูกๆมากมายอันนี้เป็นเรื่องราวที่ผมคิดว่าสำคัญแล้วก็จำเป็นมากสำหรับคนที่จะพัฒนาการลงทุนไปในระยะไกลนะครับการอ่านหนังสือการลงทุนนี่ช่วยได้เยอะมากโดยเฉพาะการอ่านอัตชีวประวัติของนักลงทุนระดับโลกนะครับอย่างปีเตอร์ลินช์นะครับทั้ง One Up on Wall Street นะครับ Learn to Earn นะครับแล้วก็ เล่มหนึ่งชื่ออะไรนะ อีกเล่มนึงจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับก็มี3เล่มหลักๆเนอะก็เป็นเรื่องราวที่ผมแนะนำว่าสำคัญมากเพราะว่าปีเตอร์ลินช์นะครับเป็นนักลงทุนไม่กี่คนที่อธิบายขั้นตอนการซื้อหุ้นของตัวเองละเอียดมากนะครับดังนั้นเนี่ยมันทำให้เราเห็นภาพจริงๆว่าเขาคิดอะไรเขาเจออะไรแล้วก็นักลงทุนระดับโลกทำอะไรอยู่นะครับผมก็เชื่อว่าเป็นขั้นตอนที่ดีมากๆในการฟื้นฟูความมั่นใจของเราให้กลับคืนมานะครับอย่างที่3นะครับก็ ให้ กระจายความเสี่ยงในเชิงความรู้สึกเยอะๆนะครับผมเนี่ยเคยใช้ชีวิตแบบเสี่ยงมากนะครับคือเอาความคาดหวังทั้งหมดในชีวิตเนี่ยใส่ไว้ในตะกร้าใบเดียวก็คือการลงทุนนะครับหวังว่าจะเปลี่ยนชีวิตนะครับอยากจะมีเงินร้อยล้านพันล้านนะครับอยากจะเป็นเศรษฐีหุ้นที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ผูกความเชื่อมั่นผูกความมั่นใจผูกความคาดหวังผูกคุณค่าของชีวิตทุกอย่างไว้กับการเป็นนักลงทุนนะครับซึ่งมันเป็นความเสี่ยงอย่างหาที่สุดไม่ได้เพราะว่าตลาดหุ้นไม่ได้เอาใจเราขนาดนั้นนะครับตลาดหุ้นโหดร้ายกว่าที่เราคิดเยอะแล้วก็มันไม่ได้ตามใจเรามากขนาดนั้นนะครับเราอาจจะรู้สึกว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ของโลกใบนี้ได้สักปี2ปีนะครับแล้วถึงเวลาจริงขึ้นมามันก็กลับมาพบกับความเป็นจริงว่ามันไม่ได้ง่ายดายขนาดนั้นหรอกกับการจะ เป็นใครสักคนหนึ่งนะเป็นดร.นิเวศ2หรือเป็นวอร์เรน บัฟเฟตต์3 4 5 6 7 8 9 10ก็ กระจายความเสี่ยงออกไปนะครับผมก็ให้ความสำคัญกับชีวิตด้านอื่นมากขึ้นนะครับให้เวลากับตัวเองในการอ่านหนังสือนะครับหันมาเป็นนักเขียนทำงานเขียนนวนิยายของตนเองนะครับแล้วก็ไป ออกกำลังกายนะครับใช้ชีวิตให้มีความสุขเป็นบล็อกเกอร์นะครับก็ทำลงทุนศาสตร์แบบที่อยากทำนะครับทำธุรกิจครอบครัวก็มีโรงงานเล็กๆนะครับแล้วก็ช่วยกันบริหารกันในครอบครัวเลี้ยงลูกไม่ใช่เลี้ยงลูกลูกไม่มีเลี้ยงหลานนะครับมีความสุขกับการเล่นกับหลานไปวันๆนะครับแล้วก็เอาใจออกห่างตลาดมากขึ้นอันนี้ผมว่าสำคัญมากๆเลยครับเพราะว่าเราจะเจ็บปวดกับตลาดหุ้นได้มากแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเอาใจไปผูกไว้กับตลาดหุ้นมากแค่ไหนนะครับซึ่งมันจะนำมาเป็นข้อสุดท้ายนะครับเพราะว่านอกจากกระจายความเสี่ยงแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเข้าใจเลยแบบมากๆนะครับก็คือ เงินไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตนะครับพูดแล้วมันดูขัดกับช่องลงทุนศาสตร์ PODCAST มากเลยนะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ แล้วคุณไม่อยากได้เงินคุณไปฟังลงทุนศาสตร์ทำไมใช่ไหมครับผมก็จะบอกว่าเฮ้ยเงินน่ะมันมีได้นะครับเราก็หาเงินได้ทุกคนก็มีชีวิตแบบนั้นแหละก็ไม่เถียงว่าการมีเงินมันจะทำให้ชีวิตดีขึ้น มีความสุขมากขึ้นนะครับแต่ การไม่มีเงิน มากคือหมายถึงว่ามันก็ต้องมีเงินที่เป็นพื้นฐานชีวิตเนอะเราก็ต้องออมก่อนอะสะสมพื้นฐานชีวิตแต่การไม่ได้เป็นเศรษฐีอะมันไม่ได้ทำให้ชีวิต ทรมานทรกรรมขนาดนั้นนะครับเราก็ยังมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้วก็ถ้าใครทำได้ก็จะเจ็บปวดกับตลาดน้อยนะครับ หลายคนทักผมมานะครับช่วงที่ตลาดหุ้นเนี่ยลง100จุดหลายๆวันถามว่า เครียดไหมนะครับผมก็บอกว่า ก็ไม่ได้เครียดนะเราก็เจออย่างนี้มาหลายครั้งแล้วนะครับซึ่งหลายคนไม่เชื่อนะหลายคนเชื่อว่าโอ้โหเป็นไปไม่ได้หรอกพอร์ตใหญ่ไม่ใช่หรอคุณจะต้องเครียดมากเลยนะเงินหายเป็นหลักหลายล้านเนี่ยผมก็บอกว่าไม่เห็นจำเป็นเลยนะครับเราเข้าใจสิ่งที่เราทำอยู่แล้วเราก็เลือกที่จะมีความสุขกับชีวิตได้นะครับผมคิดแม้กระทั่งว่าเงินในพอร์ตเหลือศูนย์ ผมก็จะยังมีชีวิตต่อไปแบบที่ผมจะไม่ได้มาตีอกชกตัวหรือว่ายกเรื่องนี้มาเป็นบาดแผลของชีวิตตลอดไปนะครับความมั่งคั่งรวมของชีวิตผมตกลงมาไหมก็ยอมรับว่าตกลงมาค่อนข้างมากนะครับแต่ถ้าเราเข้าใจนะครับเราอยู่กับมันด้วยความเข้าใจว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นเรากำลังทำอะไรอยู่แล้วเรากำลังเฝ้ารออะไรนะครับผมเชื่อมั่นว่าเราจะผ่านไปได้โดย ไม่ยากเลยนะครับซึ่งสำหรับมือใหม่หลายคนเข้ามาเจอวิกฤตนี้เป็นวิกฤตแรกก็ไม่แปลกใจที่คุณจะทรมานอย่างมากเพราะว่าวันที่ผมเจอลบ100จุดครั้งแรกนะครับหรือว่าเจอติดลบ30ล้านครั้งแรกเนี่ยผมก็มีความทรมานเป็นอย่างมากนะครับแต่เวลาก็จะสอนเราเองแล้วตลาดหุ้นที่โหดร้ายแบบนี้ก็จะคัดกรองเราเองนะครับสุดท้ายคนที่อยู่ในตลาดหุ้นได้เป็น10ปีก็มักจะรวยทุกคนนะครับเพราะว่ามันผ่านเวลามานานมากนะครับถ้าคุณไม่เล่นหุ้นจนเจ๊งไปเสียก่อนคุณก็ส่วนใหญ่ก็รวยทุกคนซึ่งถ้าคุณเล่นหุ้นเจ๊งอ่ะ มันก็แปลว่าคุณไม่ได้อยู่ในตลาดหุ้นแล้วเพราะคุณออกไปแล้วนะครับดังนั้นถามคนที่อยู่มา5ปี10ปีทุกคนส่วนใหญ่มัน5ปีอาจจะน้อยไปเนี่ยเอาสัก10ปีเนี่ยการลงทุนเปลี่ยนชีวิตเขาเยอะนะครับเพราะว่าเขายังอยู่อ่ะถ้ามันไม่เปลี่ยนอ่ะคนก็ออกไปหมดแล้วนะครับไม่มีใครมานั่งมัวเล่นหุ้นไปเป็นเวลา10ปีหรอกดังนั้นความสำคัญในการอยู่ในตลาดหุ้นมันคือความไม่ยอมแพ้นะครับบางทีความพยายามความขยันมันยังไม่ช่วยมากเพราะว่าหุ้นมันมีเรื่องของโชคของดวงมาเกี่ยวข้องแบบหนีไม่ได้นะครับใครจะไปรู้ว่าอยู่ดีๆรัสเซียจะทะเลาะกับซาอุแล้วก็น้ำมันก็ลงมา 20-30% จนตลาดหุ้นลบไป100จุดมันไม่มีใครคาดการณ์ว่าโคโรนาไวรัสจะระบาดใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยเรื่องของโชคของดวงมันเกี่ยวข้องแบบแยกไม่ออกเลยนะครับ อย่างดร.นิเวศนะเหมวชิรวรากรนักลงทุนอันดับหนึ่งของไทยนะที่ผมยกย่องก็ยังพูดเลยว่าจริงๆการลงทุนมันเป็นเรื่องของดวงครึ่งหนึ่งความรู้ครึ่งหนึ่งอ่ะคุณมาถูกช่วงถูกเวลามันก็อาจจะรวยโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญคือความถึกอ่ะความไม่ยอมแพ้ความจะเอาอย่างเงี้ยฉันจะอยู่ในตลาดต่อไปฉันจะไม่ยอมแพ้ตลาดหุ้นฉันจะซื้อเพิ่มฉันจะเอาเงินถมอ่ะวันนึงมันจะผลิดอกออกผลเนอะแต่ถ้าผ่านไปไม่ได้นะครับมันก็จะเป็น ความล้มเหลวหนึ่งของชีวิตที่ผมก็ตอบไม่ถูกเหมือนกันนะว่าการล้มเหลวในตลาดหุ้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกหรือที่ผิดสำหรับบางคนแล้วอาจจะเป็นเรื่องที่ดีก็ได้นะครับเพราะว่าคุณอาจจะต้องสูญเสียเงินไปเรื่อยๆเพราะว่าคุณลงทุนไม่เป็นแต่สำหรับบางคนแล้วมันก็อาจจะเป็น โชคร้ายที่สุดก็ได้เพราะว่าถ้าคุณอยู่ต่ออีก10ปีคุณอาจจะกลายเป็นเศรษฐีคนต่อไปนะครับดังนั้นก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน แล้วก็อยากจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องเจอนะครับการลงทุนในหุ้นก็เหมือนอยู่ใต้ฟ้านะครับคุณหนีฝนไม่ได้คุณหนีวิกฤตตลาดหุ้นไม่ได้อยู่แล้ววันหนึ่งมันก็ต้องมาถึงไม่วันนี้ก็วันหนึ่งดังนั้นก็ทำใจแล้วก็อยู่กับมันอย่างเข้าใจดีกว่าหาโอกาสจากมันอันนี้ผมว่าสำคัญที่สุดนะครับ มาตอบคำถามหน่อยนะครับวันนี้ดูเหมือนเทศนาธรรมมากนะครับ ตลกเนาะอ่ะ ไหนดีนะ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 ขอถามหน่อยค่ะช่วงนี้หุ้นลงเป็นช่วงที่เหมาะสมจะลงทุนในกองทุนรวมหุ้นไหมคะ ก็ดีนะครับเพราะว่าหุ้นก็ถูกนะผมก็แนะนำว่าถ้ามีเงินก็ซื้อก็ได้นะครับแต่ก็ต้องเข้าใจความเสี่ยงเนอะไม่เอาแบบซื้อมั่วๆนะครับอีกสักข้อหนึ่งดีกว่า นะครับ สวัสดีครับผมเข้าตลาดมาเพราะลงทุนศาสตร์เลยเพิ่งได้มาเริ่มฟัง EP 1 เดือนที่แล้วนี่เองมั้งก็ไปเปิดพอร์ตเลยได้หุ้นตัวแรกมาแบบมั่วๆตอนเดือนมีนาแล้วก็ด้วยความที่กะว่า 1,400 เนี่ยน้อยแล้วนะครับแล้วก็ตู้มก็ดีนะครับเพิ่งซื้อไปตัวเดียวเองก็ยังมีเวลาอีกเยอะให้ซื้อนะครับดีกว่าถมเงินไปตอน 1,700 จนหมดเนอะก็เก่งแล้วครับดีแล้วครับที่เริ่มต้นตอนนี้คุณมีโอกาสมากมายมหาศาลกว่าคนที่ยังไม่ได้เริ่มวิเคราะห์ดีๆนะครับคุณอาจจะร่ำรวยจากวิกฤตครั้งนี้ก็ได้นะสวัสดีครับวันนี้ก็ลาก่อยลาก่อยลาก่อยบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ในลงทุนศาสตร์ PODCAST